ผู้ร่วมทีม
กินแซ่บแบบอีสานสวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้หนูสิพาไปหากินอีหยังแซ่บๆเลยจ้ะพี่น้อง ได้ข่าวว่าร้านนี้เขาเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนำเด้อจ้ะพี่น้องสิเป็นร้านใดเด้อค่ะ เดี๋ยวเฮาไปติดตามรับชมกันเลยนะคะ เดี๋ยวขี่รถก่อนเด้อจ้ะ
พี่น้องหนูมาฮอดแล้วจ้ะร้านส้มตำซาดิสหนองตะพานเด้อค่ะพี่น้องอยู่ที่อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยองนะคะ ร้านจะเปิดเวลาประมาณ 10 โมงฮอด 3 ทุ่มเด้อค่ะพี่น้อง ในส่วนนี้จะเป็นโซน ธรรมดานะคะ ก็คือมาฮอดร้านแล้วสามารถเลือกซุ้ม แล้วก็นั่งแล้วก็สั่งอาหารได้เลยเด้อค่ะพี่น้องบรรยากาศดีมากนะคะ แต่ละซุ้มเพิ่นก็จะมีพัดลมให้นะคะ และที่สำคัญนะคะ ร้านเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะคะ มากี่คนก็สามารถใช้ได้ทุกสิทธิ์เลยนะคะ ต่อมาเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิพาย่างมาเบิ่งโซน VIP ค่ะพี่น้องโซน VIP มัน VIP จั่งใดนะคะ ก็คือมันจะได้รับบรรยากาศท้องทุ่งนานะคะ ซุ้มนะคะ เสียเงินก่อนค่อยจะได้นั่งเด้อค่ะพี่น้องก็คือเสียเงินค่าซุ้มนะคะ ในซุ้มก็จะมีเปลมีหยังให้นอนพักผ่อนหย่อนใจเด้อค่ะพี่น้อง ส่วนไผที่จะถ่ายรูปนะคะก็ย่างมาถ่ายรูปตรงสะพานหรือว่าตรงซุ้มที่เป็นรูปหัวใจเนี่ยค่ะได้เลยนะคะบ่ได้เสียตังค์นะคะ พี่น้องเดี๋ยวหนูสิไปสั่งอาหารเด้อค่ะพี่น้องว่ามื้อนี้สิสั่งหยังมากินแหน่ไปเบิ่งนำกันค่ะ จ้าพี่น้องสำหรับอาหารที่หนูสั่งมื้อนี้นะคะ ก็จะมีไก่ย่างครึ่งตัวนะคะ มีข้าวเหนียว3ห่อขนมจีน2จานยำหอยนางรม1จานตำไหลบัวกุ้งสด1จานนะคะแล้วก็จะมีทอดปากเป็ด1จานนะคะ พี่น้องแล้วก็ขนมถ้วย1จานนะคะก็จะมีน้ำเปล่าน้ำโค้กแล้วก็น้ำแข็งนะคะ มาเด้อจ้าพี่น้องบานนี้กินข้าวเอาบรรยากาศไปนำกันจ้ะมื้อนี้มีแขกรับเชิญพิเศษเด้อจ้ะพี่น้องพาหมู่มาเลาะก็เลยพามาลองซิมตำบักหุ่งเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องว่าหมู่สิแซ่บคือหนูบ่นะคะ แต่ว่าสำหรับหนูนะคะ พี่น้องอาหารอยู่นี่แซ่บเบิดซุอย่างพี่น้องหนูมาหลายเทื่อแล้วหนูได้ซิมหลายเมนูแล้วนะคะ แต่ว่าเมนูที่หนูแนะนำที่หนูมักที่สุดนะคะ พี่น้องก็คือตำไหลบัวกุ้งสดนะคะ ไหลบัวกรอบแห้งเลยจ้ะพี่น้องกุ้งก็คือสดมากนะคะปลาร้านัวสุดนะคะ อีกเมนูหนึ่งที่หนูแนะนำนะคะ พี่น้องก็คือทอดปากเป็ดนะคะ อันนี้ก็แซ่บอีหลีพี่น้องมันจะนัวๆกรอบๆด้วยจ้ะพี่น้องกินกับข้าวเหนียวก็คือว่าแซ่บนะคะ พี่น้องเนาะเดี๋ยวจะให้นั่งชมบรรยากาศรอบๆร้านไปนำกันเด้อจ้ะพี่น้องอาจจะเสียงดังแน่เพราะว่าร้านมันก็อยู่ติดถนนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวกินข้าวแล้วสิมาสรุปค่าเสียหายให้เด้อจ้ะพี่น้องเดี๋ยวไปเช็คบิลแล้วจะเอามาให้เบิ่งเด้อค่ะเดี๋ยวขอเวลากินข้าวสักแป๊บหนึ่งนะคะ พี่น้อง
กินข้าวหรือยัง
หืม
ข้าวเธอกินแล้วเหรอ
โอ้ยเบิดแล้วเด้อ้วน
เอาเหรอ อันนี้แซ่บ
นั่น
ทอดปากเป็ด
อันนี้เหรอ
ชิมดูอร่อยมาก
อันนี้นะคะ
ทอดปากเป็ดอร่อย
อร่อย
จะเอาใส่เลย
เปิดจาน
อันนี้อร่อยวางเลย
มีความ <laughs> จิ้มกับซอส
แซ่บ
อันนี้ยำ หอยนางรม
อันนี้ก็แซ่บ
อร่อยมากแล้วค่ะค่ะ เผ็ดไหมเนาะ มันจะเผ็ดแต่ก็ไม่ค่อยเผ็ด
อันนี้อร่อยไม่ใส่ปลาร้าแต่อันเนี้ยใส่ปลาร้า
จริงมันจะเผ็ดเนาะแต่เผ็ดดี
ใส่พริกเผาดิ
อันนี้ก็บ่เคยกิน
แซ่บจิ้มเบิ่ง
ครั้งแรก
อร่อยมาก
ทอดปากเป็ด
ครั้งแรกในชีวิตไอ้โม อร่อยไหม
อร่อย
แซ่บ ของแพงนะเนี่ย
แซ่บ
ตกแดดออก
อร่อย มันต้องกินพร้อมกันนำยาย แบบโซ่แล้วก็กินพร้อมกัน ตักยาย
เบิดยามโซ่แล้วได้ยายหมดละกุ้ง
เอาใส่กล่องก่อนแล้วก็กินพร้อมกัน
เอาหอยนางรมมาหน่วยหนึ่งเอามาใส่นี่
ยังนะ
เอามาหน่วยหนึ่ง
เดี๋ยวไปแช่เอาบ่
อ่า
แม่น
ที่ กิน
เดี๋ยวเอาไปแช่อยู่หินก่อนบ่
แซ่บ แซ่บอีหลี ถือว่าอาหารร้านเนี่ยเฮ็ดแซ่บอยู่
อร่อย สมราคา
แม่น ไก่มาก แซ่บมาก บอกเลยต้องมา
ชื่อร้าน
ส้มตำซาดิสหัวตะพานสาขาบ้านค่าย
จ้าพี่น้อง ตอนนี้พวกหนูสองคนก็พากันอิ่มแล้วเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวก็จะนั่งพักผ่อนหย่อนใจกินขนมหวาน เม้ามอยหอยสังข์กันไปจักคราวเด้อจ้าพี่น้องเนาะ ก็เดี๋ยวจะไปเช็คบิลค่าอาหารมาให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ว่ามื้อนี้เสียหายจักบาทเด้อค่ะพี่น้องเนาะ สั่งอาหารไป 10 อย่างนี่ล่ะค่ะพี่น้อง ประมาณ 10 อย่างเนาะ เดี๋ยวจะไปเช็คบิลแล้วเอามาให้เบิ่งอีกทีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันนี้จะเป็นบิลอาหารเด้อจ้ะพี่น้อง รวมทั้งหมด 10 กว่ารายการ ก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 766 บาทนะคะ ก็ใช้สิทธิ์คนละครึ่งไปหนึ่งสิทธิ์ 300 บาท ที่เหลือเราก็จ่ายเป็นส่วนต่างให้กับทางร้านเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ก็จะประมาณนี้จ้ะ เมนูอาหารแล้วก็ราคาเด้อค่ะ ก็จะทิ้งไว้ให้เบิ่งในช่วงท้ายเด้อจ้ะพี่น้องเนาะ อาหารอร่อยๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ โครงการคนละครึ่งนะคะ สมมติว่ามาซุ้มนี้ห้าคนก็สามารถใช้ได้ทั้งห้าคนนะคะพี่น้องเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องกินแซ่บแบบอีสานต่อไปแหน่เด้อจ้าพี่น้องเนาะ อย่าฟ้าวลืม อย่าฟ้าวถิ่มกันเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้พ้อกันส่ำนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง ไปแล้วจ้า